เอามาบ่เป็นหยัง เอามา ข้อยควักเจ้าซื่อๆ <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้ะว่าอันลูกหลานเอฟซีนี่แหละส่งมาให้ สู่ขวัญ สู่ขวัญนี่สิเป็นผู้ส่งหรือสิแม่นเป็นชื่ออันหยัง อันเดี๋ยวสิเปิดสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานส่งหยังมาให้ จะว่าหยังแม่
จักแล้ว
เออ
มันเดาบ่ถืกเลยว่าท่านเห็นนะ
เออ
เปิดออกเห็นก็เห็น
เออ ส่งหยังมาให้เนาะ เดี๋ยว ใจเย็นๆ แม่นหยัง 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 อยู่ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ขนม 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 หั่นน่ะ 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 เป็นขนม อันนี้ปลาหวานยำกินเล่นเนี่ย ปลาหวาน มาจากไสเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลูกหลานเด้อ พูดอะ อันนี้เม็ดบักม่วง เม็ดบักม่วง โอ้ นี่เด้ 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 นี่ นี่ มา นี่ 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 อันนี้โมจิ โอ้ย ขนม นี่ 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 มีชื่อ มีชื่อ สวัสดีปีใหม่แม่โซนและครอบครัว ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดปีและตลอดไปเร็วๆ จ้า อ๋อ มินนี่ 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 มินนี่ส่งมาให้ มินนี่อยู่ เราอยู่เมืองนอกพุ้นเด้เนี่ยแม่ มินนี่ขอบคุณหลายๆ เด้อล่ะเด้อ มินนี่ที่เบิ่งเฮาไลฟ์สด เออ เออ มีโมจิ มีหลายอย่างเลยพุ้นน่ะ เต็มเลยค่ะจ้า เต็มเลย โม
สุขภาพ
เออ เออ เต็มเลย อ่ะ อวยพร อวยพร อวยพรให้ลูกหลาน อวยพรให้มินนี่ มินนี่
มินนี่เอ้ย
ให้ไปเบิ่งเบิ่ง เว้าแฮงๆ เด้อ น้อง น้องจังสิได้ยิน มินนี่ มินนี่ เราอยู่ใน เข้ามาในไลฟ์สด เอ้า เราส่งของขวัญให้บักหลาย เราอยู่เมืองนอกนี่ เรามาไทยนี่ โอ้ มีดอกม่วงพร้อม มีขนมโมจิ มีปลาหวาน มีหลายอย่างอ่ะ
ร่ำให้รวยเด้อ ปีใหม่มาแล้วล่ะเอ้ย จะเจ็บจะไข้ สุขภาพแข็งแรงเด้อล่ะ
พูดอะ บักหลายกล่อง
หลายกล่องให้ทองไหลเข้า ห้องเจ้าอยู่บ่เศร้าเด้อล่ะเด้อ
เออ
อายุวรรณังสุขังพลัง
เออ
มีแต่ความสุขเด้อล่ะ
แม่ แม่ มินนี่นี่สิมีสองกล่องเด้ กล่องหนึ่งสิตามมาอีก เห็นน้องออยบอก น้องออยบอก น้องออยโทรมาบอกว่า พี่มินนี่นี่ แล้วอยู่เมืองนอกนี่ล่ะ ถ้าข้อยจำบ่ผิด ถ้าน้องออยเว้า เนี่ย แล้วสิส่งของมาให้เนี่ย พุ้นน่ะ บัดนี้มันสิมีช็อกโกแลตตามมา คือว่าจังซี่ล่ะเนี่ย คือจังใด คือผิดพลาดจังใดก็ขอโทษเด้อล่ะเด้อ มินนี่เด้อ นี่ขอบคุณหลายๆ เด้อ เดี๋ยวเบิ่ง ข้อยสิเบิ่งมันมีใส่ มีใส่หยังแน่ อันนี้เป็นหยังนอ ข่อยอ่านตาบ่เห็นหนู อันนี้เป็นเม็ดบักม่วง อันนี้เป็นปลาหวาน โอ้ย ขนมผิง กินง่าย
แต่เก่าเฮา
เออ แต่เก่าขนมผิงแต่เก่าเฮานี่ พุ้นน่ะ โมจิอยู่ในนี่สามกล่อง เป็นสี่กล่องทั้งหมดจ้ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ใส่อันนั้นอันนี้ พุ้นน่ะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อลูกหลาน อันนี้ใส่มะพร้าวไข่เค็ม
เด้อหล่าเด้อ
ขอบคุณหลายๆ เด้อลูกหลานเด้อ ที่ส่งมาให้
ร่ำให้รวยเด้อหล่า
มินนี่ค่ะ มินนี่เพิ่นส่งมาให้ บ่ฮู้ดอก บ่ฮู้ว่าเพิ่นอันนั่น เพิ่นมีอันนี้น้อยติดอยู่นี่ จั่งค่อยฮู้เพิ่น ขอบคุณหลายๆ เด้อลูกหลาน ถ้าจำบ่ผิด ถ้าลาวสิอยู่ ลาวอยู่เมืองนอกแม่ ลาวอยู่เมืองนอกนี่ล่ะ แต่ว่าลาวสิมาเมืองไทย 2 อาทิตย์ ถ้าจำบ่ผิดเด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเด้อล่ะ มินนี่เด้อ ถ้าแม่จำผิดเด้อ
สุขภาพแข็งแรงเด้อล่ะเด้อ จะอึดจะอยาก ปีใหม่มาแล้วมีแต่ความสุขเด้อ
เออ
อายุ วรรณัง สุขัง พลังเด้อ ให้เงินไหลกอง ให้ทองไหลเข้า โฮมเจ้าอยู่บ่เซาเด้อแม่นี่เอ้ย
เอ้ย เก่งแท้ว่ามินนี่เอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อล่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องลูกหลานสุผู้สุคนนั่นล่ะ ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้ยายเฒ่า ยายเฒ่าดีใจก็บ่คิดว่าสิมีลูกหลานส่งของมาให้จั่งซี้เนาะแม่เนาะ มีมาตลอดเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ